I couldn't wait for you to come and clear the cupboards.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม LikeNow นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับนี่เป็นตัว limited นะครับ โทโดโรนะครับอ่า TodoroRelese นะเป็นของได้จากอ่าลูกแก้วนะครับนี่แก้วอีเวนต์นะครับของคริสต์มาสนะ ซึ่งเราต้องกดสุ่มนะครับมันจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับมีโทชิโร่มี อ่าเนี่ยมีโท อันนี้ของอันนี้ของอีโวของไอ้นี่นะเจ้าเจ้าที่ผมไอ้เนี่ยโทโดโรเนี่ย อันนี้ก็ของโทชิโร่นะครับและนี่ก็ของฮากะนะอันนี้ของไอควีนนะครับ ซึ่งเราต้องสุ่มตัวเนี่ยจากไอ้ลูกแก้วนี้นะครับ การันตีอยู่ที่สี่ร้อยลูกนะฮะก็ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับก็มารับชมกันเลยนะครับ วางโทโดโรนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับนี่ระยะมี ระยะก็ใหญ่อยู่นะ นี่ครับเป็นเป็นท่า slow นะครับถ้าแบบว่าตีแล้วแบบมอนแบบไม่ตายนะครับ ก็จะเป็นติด slow นะครับแต่อันนี้มันเลือดมันน้อยมันก็เลยตายนะ skill สวยมากนะครับเนี่ย เป็นน้ำแข็งนะพุ่งขึ้นไปเลย ของผมเลเวลนะครับแปดสิบสองนะครับโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ อ่า cooldown อยู่ที่ หกจุดเจ็ด วินะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่ ยี่สิบ อ่าท่าต่อไปนะครับเป็นท่าไฟและน้ำแข็งนะครับ จะเป็น อ่าดูเดี๋ยวดูท่ามัน แล้วก็ ยิงน้ำแข็งไปก่อนนะแล้วก็ค่อยปล่อยไฟนะครับ ปล่อยน้ำแข็งไปแล้วก็ปล่อยไฟตามไปอีกที ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าอ่าแฟลชแช่แข็งคลื่นความร้อนนะอ๋อแล้วก็ระเบิดน้ำแข็งทิ้งนะครับ มันติด slow นะครับถ้าเกิดว่ามอนไม่ตายเนี่ย นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมขึ้นมาช้าแล้วแต่นี่มัน มันตีสองฮิต อัพเต็มแล้วนะครับอยู่ที่เลเวลเก้านะครับ damage สี่หมื่นหนึ่งนะครับสามร้อยเจ็ดสิบสองนะ cooldown เจ็ดจุดหก วินะครับระยะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า อันนี้มันเป็นเพราะกล้ามสามนะ damage ก็เลยเยอะหน่อยอ่าเห็นไหมติด slow นะครับนี่โทโดโรวางได้ทั้งหมดอ่าเดี๋ยวผมลองวางดูสิ สอง สามตัว สี่ตัว อ่าวางได้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับโทโดโรวางได้หมดสี่ตัวนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะกดหัวใจให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่นะคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ